วันนี้ผมมาให้ความรู้เรื่องโคมไฟ เป็นความรู้ถ้าคุณรู้แล้วทำถูกต้องความโชคดีก็จะเกิด
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมซินแสมังกรธนากร ตันอาวัชนการครับ วันนี้ผมมาให้ความรู้เรื่องโคมไฟ หลายคนชอบกันมาก เวลาไปดูเนี่ยมักจะชอบเพราะมีคนบอกว่า ติดโคมไฟแดงหน้าบ้านเหมือนเพิ่มตามังกรให้บ้านมีพลัง แต่การโคมไฟเนี่ยมันมี เราก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าโคมไฟอย่างที่เราเรียกว่าเต็งลังอ่ะ มันมาจากการสื่อเหนี่ยวนำของวิญญาณ เคยไหมครับเวลาเราไปงานศพหลังจาก ศพไปฝังแล้วเราก็เอาเต็งลังนั้นมา ปักไว้ที่หน้าบ้านคือปู่ย่าตายายของเราวิญญาณจะได้กลับมาบ้านนี้ถูก นั่นคือส่วนหนึ่ง ส่วนที่สอง เต็งลังที่เราไปประมูลตามศาลเจ้ามา เราก็คือเอาเงินทำบุญและประมูลมา เสาตรงนี้แล้วมาติดอยู่บนหลังคาบ้านข้างบน เหมือนเราเหนี่ยวนำความโชคดีให้ทวยเทพเทวดานั้นมาเยี่ยมเยียนถึงบ้านเราก็เลยปักเอาไว้ นี่ก็มีส่วนหนึ่ง แต่ถ้าจะพูดถึงโคมไฟนะครับผมอยากจะบอกว่าให้เรานึกถึงดวงไฟสีแดงๆสักดวงหนึ่งพอครับ เพราะในบทบาทของวิชาฮวงจุ้ยเนี่ยโคมไฟแดงนี้เป็นโคมไฟ ดวงเล็กๆที่ติดอยู่หน้าประตูบ้านสำหรับบางบ้านเท่านั้นครับ คือถ้าบ้านคุณโดนคดีความไม่รู้จักหยุดจักหย่อน ฉะนั้นซินแสฮวงจุ้ยเขาจะให้ไปติดไฟแดงๆเหมือนตามังกรอยู่ที่ บนประตูบ้าน ให้ไปแก้เรื่องของคดีความ แปลว่าดาวของบ้านคุณนั้นเป็นดาวธาตุไม้สองต้นมาต่อสู้กันคือนักวิชาการมาสู้กันหน้าบ้าน ก็มาทะเลาะวิวาทกันครับพอมีไฟแดงติดไปดวงหนึ่ง ทำให้สองดวงนั้นเจอพระอาทิตย์เปล่งปลั่ง บ้านคุณก็มีความสุข นี่คือบทบาทของซินแสฮวงจุ้ยแต่ผมบอกไว้เลยนะครับสำหรับบ้าน ที่คุณอยากจะติดไฟสีแดงหรือโคมไฟสีแดง ถ้าติดทิศใต้ให้ระวังจะเกิดไฟไหม้ แต่จะมีโชคดีก่อน ใน3 ปีแรกมันมีกฎเกณฑ์นะครับ ถ้าคุณอยู่ทางทิศตะวันออก คุณติดไฟสีแดง นะครับ ลูกชายคนโตจะมีความสามารถนำพา บ้านหลังนั้นให้โดดเด่น ครับ ถ้าทิศเหนือ ติดไฟสีแดง บ้านจะทะเลาะวิวาทกันอยู่บ่อยๆแต่ถ้าตะวันตก ติดไฟสีแดง จะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหกล้มนะครับอยู่บ่อยๆเหมือนกัน อันนี้วันนี้ผมให้คุณตัดสินใจดีว่า คุณจะติด หรือไม่ติด อันนี้ผมไม่ได้บังคับและไม่ใช่ว่าดีได้ทุกทิศเป็นกฎเกณฑ์นะครับ เป็นความรู้ถ้าคุณรู้แล้ว ทำถูกต้อง ความโชคดีก็จะเกิดถ้าคุณรู้แล้ว แก้ไขหรือนำมาเปลี่ยนแปลงความโชคร้ายก็จะหายไป มีความสุขกันทุกๆบ้านนะครับสวัสดีครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ